สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง 9 อำเภอ ร่วมกันประเมินผลผลิตข้าวนาปี ปีการผลิต 2564/65 โดยได้สุ่มผลผลิตข้าวประกอบด้วย ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียวทั่วไป และข้าวอินทรีย์ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. เก็บผลผลิตข้าวในพื้นที่ 1,600 ตารางเมตร โดยวัดขนาดกว้างคูณยาว 4 คูณ 4 เมตร เว้นระยะห่างจากขอบแปลงประมาณ 2 เมตร 2. นำข้าวที่ได้มานวดและเก็บเศษฟางและสิ่งเจือปนออก
มันจังบ่ถอยหลัง เขาบ่ทันหลาย
3. นำข้าวที่นวดเสร็จแล้วมาชั่งน้ำหนัก
เทลงไปเลย
4. นำข้าวที่ได้มาวัดความชื้น
เทลงไปอีก เทลงไปอีก พอ 30.4
5. นำตัวเลขที่ได้มาเข้าสูตรการหาค่าเฉลี่ยที่ความชื้น 14% 6. สรุปน้ำหนักเฉลี่ยกิโลกรัมต่อไร่ การประเมินผลผลิตข้าวนาปี มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทราบข้อมูลด้านการผลิต ปริมาณผลผลิต การใช้ผลผลิตภายในจังหวัด ตลอดจนข้อมูลด้านการผลิตที่เกี่ยวข้อง อันจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานส่งเสริมการผลิตข้าวของจังหวัดยโสธรต่อไป
เย้
อ่ะแล้ว
หนึ่ง
แล้วเราบ่หมูเอามาหั่นให้เพิ่นแก้มก่อนโอ้ย
เต้น เต้นอีกเต้นอีก
ก็คือว่าเขาอัน
ฮะ จริงๆแล้ว
เดี๋ยวเขาสิแจ้งอันก็เราบอกคุ้มครองสัตว์คนจับ
บอกไปปรับปรุงแก้ไขนะเด้อบ่ผ่านเด้อ
ปีน่ะมีเกิดหลังนะ ฮัลโหลค่ะ